สามัคคีคือพลัง เบิ่งความลำบากชาวนาครับพี่น้อง กลางคืนกับบริยุทธ์ครับกลางคืนก็ยังนวดเข้าอยู่ครับผม ราคาเข้าก็เป็นไห้โพดครับพี่น้องเอ้ยราคาเข้าก็เป็นไห้โพด ว่าได้เข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง กลางคืนเห็นงานเนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นงานให้ หาข้าวให้คนกินนะครับผม บัตรราคาข้าวอ่ะ สนุกเจ้าจัดมาพี่น้องหมื่นละเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทครับเดี๋ยวนี้ ขายข้าวมาทงกับพ่อไส้นี่ครับปีนี้ โอ้รัฐบาลชุดนี้คือคักคักคักพี่น้องคักโคตร <laughs> ไปไต่ตนชาวนาครับพี่น้องเอ้ยไต่ตนชาวนา
เข้าร้านแน่ ทางลูกทางร้าน
เอ๊ะ <laughs> เป็นคนอีสานลำบากครับผม เฮ็ดนาให้เขากินแล้วก็เขาพ่อเขาด่าคนอีสานอีกว่าคนอีสานโตดำ หมอก็ วายสั่นวายสิครับพี่น้อง เบิ่งเห็นบ่เห็นบ่ครับคนที่ด่าคนอีสานเบิ่งบ่เขาเห็นเข้าสู้พาสู้กินเห็นบ่นี่ เห็นบ่ตามึนแน่ตานั่นน่ะ หายด่าคนอีสานอะไรครับผม
ตามรู้ได้ที่ไหนนอนเลย
ว่าพี่น้องเบิ้ง อ่ะสู้ๆงานว่าสู้ๆ ราคาเข้าพี่น้องเอ้ยมือละเก้าสิบแปดบาท เห็นแม่นอยู่บ่พี่น้องแม่นอยู่บ่นี่ เบิ้งคนบากกับเจ้าหน้านี่เบิ้งนี่นี่เบิ้งนี่นี่ตาล เห็นหน้าพากินพ่อมันด่าคนอีสานอีก อ่าโธ่ กลางคืนบ่อยรับบ่อยนอนทำนี่นวดเข่าทำบ่นี่นวดเข่าพาสุกินนี่ ให้ให้คนอีสานนี่ บ่ขายข้าวให้มันกินสบอสุดนี่ฮะ เฮ้ยวอลศูนย์น้องคนโตศูนย์ ศูนย์ราคาเขาบ่พอศูนย์คนให้คนคนอีสานอีกว่าคนอีสาน โตดำมอกก็คนพ่อคนแม่มัน ยัง ด่าคนพ่อคนแม่คนอีสานพุ่นฟ้าทั่วว่ะถึงแน่นอนแต่ว่า สูเป็นไผสูบรรดาคนอีสานคักแท้นี่ เห็นบ่นี่ นวดเขาคำขึ้นฟ้าสุกินนี่ ราคาเขาก็ถูก เฮ้ย บอกละศูนย์พี่น้องศูนย์ โอเคพี่น้องนี่แหละเมื่อยด่าคนแล้ว ฝากรัฐบาลเด้อเบิ่งราคาเขาให้ชาวนานี่ มื้อละเก้าสิบแปดบาทมันแม่นบ่นี่ โอเคครับผมครับสอคุณนาคุณใดสวัสดีครับ